สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็สิมีเรื่องแนะนำครับ สิฝากแชร์ไปให้โตโน่เบิ่งเนี่ยครับผม ไอ้ตัวซับเสียง ซับแรงกระแทกอย่างดีเลยครับ อยากให้โตโน่มาดูหน่อย มันจะช่วยได้ เสียงไม่ดังรบกวนชาวบ้านด้วยนะ ให้ดูนี่ นี่ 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 ลงทุนหน่อยโตโน่ นี่ 100 กว่าบาทหนึ่ง ช้างดาว นี่ เหนียวด้วย ทนด้วย ซับแรงกระแทกดี ไม่รบกวนชาวบ้านชาวช่องเขา นี่ก็สมมุติว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นโซฟาหรือเตียงนะ เป็นช่องตรงนี้ เองก็เสียบเข้าไป เห็นไหม เสียบเข้าไป เนี่ย เนี่ย ไม่มี รับรองไม่มีเสียงรบกวนชาวบ้านเขาแน่นอน เหนียวด้วย ช้างดาว ลงทุนหน่อยนะโตโน่ ไม่ใช่ว่าจะเอาอย่างเดียว ลงทุนหน่อย ไม่แพง อ่ะ โอเค ฝากแชร์ให้ถึงโตโน่ด้วยนะ สวัสดีครับ